กาแฟค่ะ สวัสดีค่ะตอนเช้าเพื่อนๆกาแฟรสจ้ะ ก็มีส่วนประกอบขมมาก กาแฟมีส่วนแบบรสนะคะ14 ยูโรค่ะ โอ้โห แพงเหมือนกัน แต่ลองกินดูก่อน ลองชงดื่มดูก่อนว่ามันจะลดไหม แล้วก็กินอาหารน้อยมันจะทำให้อิ่มตัวประมาณนี้มาจากไทยเนาะค่ะ เนี่ยเขาก็บอกวิธีทำอะไรประมาณนี้มีอะไรสกัดจากอะไร ประมาณนี้ค่ะ มีสกัดจากกระบองเพชร สกัดจากถั่วขาว บลาบลาบลา ประมาณนี้ค่ะเนาะโอเค มารีวิวกาแฟเฉยๆค่ะ ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกค่ะแต่ว่าถ้าดีลองกินดูดื่มดู ถ้าดีก็จะ กินดื่มไปเรื่อยๆเนาะค่ะแพงแต่มันก็โอเคอยู่นานๆทีเราก็ไม่ได้ดื่ม ก็โอเคแหละลองทำมันลด สุขภาพเดินเพราะว่าเราทำงานไง สุขภาพไม่ค่อยดีเราก็ถ้ามันลดแล้วถ้าน้ำหนักไม่ลดไม่หนักเราก็หยุดกิน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พยายามควบคุมอาหารเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆมาทักทายกันแป๊บนึงเนาะค่ะ กาแฟ ร้อนๆตอนเช้าๆเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนเนาะดื่มยังไงลวกปาก ช้อนใหญ่บักเอฟเลยถ้วยใหญ่ โอเคค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะเพื่อน วันนี้ก็ค่อยดูก่อน เมื่อวานนี้ไปซื้อของร้านไทยมา ก็ไม่ได้เอาลงเลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเอาทยอยลงเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกับเช้าๆวันอาทิตย์เนาะค่ะ วันที่18เนาะค่ะเมษายนเนาะ ร้อนๆนะคะข้าวกาแฟร้อนๆนะคะเด้อ ค่ะแต่ค่าซองอะค่ะ <laughs> ไม่เอาละค่ะซองลดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็บอกไปทางงานละนะเนาะค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากที่เขามารับชมนะคะ ขอบคุณมากเด้อพี่ต้นที่เขาไปดู playlist ให้ขอบคุณมากๆค่ะพี่ต้น ขอบคุณมากค่ะนะคะพี่ชายที่น่ารักมาก น่ารักทุกคนแหละค่ะเพื่อนๆเนาะเขา ถึงไม่เข้าไปดู playlist แต่เขามาทักทายเวลาไลฟ์เวลาทำคลิปก็เข้ามาให้กำลังใจถึง แม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปเลย แต่ก็มาให้กำลังใจอย่างแม่สายพินอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแรงใจที่ให้กันเนาะค่ะเนาะไงก็ไปช่วยกัน ปลูกหลังคาปูกระเบื้องนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกาแฟ ร้อนๆ มีแรงเนาะสดร้อนๆค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย